สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรจับคู่สองตัวบนชน สองสูตรให้ชมกันนะครับ สองสูตรแต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะอะไรทุกเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ หากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทยห้าหก โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกัน ดูนะครับ ผมจะเลือกใช้ สองสูตรนี้มาวัดใจนะครับ สูตร B สูตรที่เราใช้งานเดินดีต่อเนื่องนะครับ สูตรเก่าของเราเดินสุดหน้ากระดาษมาแล้วนะครับ อีกหน้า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 ข้างหลังเนาะ จะเรียกก็ หลุดเพียงงวดสองงวดนี้นะหลุดเพียงงวดเดียวนะครับ สองงวดกับงวดนี้นะครับ สองสองเจ็ดเข้ามาสองทั้งสองสูตรเลยนะครับ ก็เลยหลุดจากขบาดหลุดไปถึงงวดนี้ผมคิดว่า น่าจะเดินต่อชอบนะยังชอบอยู่ ถึงจะมาสอง จับคู่ไม่เข้ามันมาสองมันมามันมาร้อยสิบแทนเนาะสองสอง มันเป็นสองเจ็ดตอนนี้มันได้สองสอง วันนี้น่าจะมาได้ตัวสองตัวเลยจับไปสูตร B เนาะ ยังชอบอยู่ สี่หกเจ็ดแปดเก้ากับหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดหนึ่งสองสามเจ็ดเองนะครับ แล้วก็สูตร C เดินสูตรหน้ากระดาษแล้วล่ะนะครับ ทั้งหมดที่แล้วเขาก็มาครับสองเจ็ดคู่มาอยู่สองเจ็ด เดินต่อ ก็เห็นกันอยู่นะครับ สูตรนี้มา เมื่อที่แล้วเข้าอยู่เมื่อที่ได้ หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ด สี่สองเก้าหนึ่งสองสามสี่หกเก้าหนึ่งสองสามสี่หกนั่นเองนะครับเรียบจนใช้งาน ส่วน สูตร D หลุดนะครับพักใช้ประกันใช้งาน เข้ามา สูตรเดียว สูตร E ก็หลุดแต่เข้ามาเจ็ดทั้งสองสูตรนะครับ แล้วผมเลือกมาสองสูตรนี้นะครับ มั่นใจว่าจะมาสูตรนี้นั่นเองนะครับสองสูตรนี้ มาที่ชอบไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นนะครับผมชอบสองสูตรนี้วัดใจนะครับ จับคู่ แล้วก็จับคู่นั่นเองนะครับถ้าจับคู่จะเป็นสามไอ้หกสามสิบหกนั่นเองนะมัน สามสิบหกชุดแล้วก็มาเทียบชนสามสิบหกชุดก็จะเหลือเท่านี้นะครับ นั่นเอง ผมก็จับชุดที่มันชนกันมาไว้ในนี้แล้วนะครับ นั่นเองนะครับ ยกตัวอย่าง สี่เก้าอย่างนี้มันชนกันเนาะ อะไรแบบนี้อย่างนี้สี่เก้าอย่างนี้มันชนกันแถวนี้กับแถวนี้แถวนี้ก็ต้องจับคู่กันแล้วมันชนกันมันก็จะมาอย่างนี้เนาะ อย่างนั้นเองนั่น มันจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ สามเก้าอันนี้ นั่นเองนะครับหนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งสี่นั่นเองมันจะมันจะจับคู่ มันจะมีเหมือนกันนั่นเอง เราก็มาเทียบชน ก็ได้ตามนี้ถ้าตัวไหนไม่มีเหมือนกันมีชุดสูตรเดียวแล้วก็ ไม่ได้เอามาเขียนในนี้นะครับ จับทางลัดนี่คือจับทางลัดถ้าจับแบบเต็มๆก็เขียนก่อนสามสิบหกชุด แล้วก็สามสิบหกชุดแล้วก็มาเอาชุดเต็มชนกันนั่นเอง อันนี้คือจับทางลัดจับแบบนี้เนาะ ไล่จากศูนย์ศูนย์ไม่มีแล้วก็เอาหนึ่ง หนึ่งอย่างนี้เนาะหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด มาชนอย่างนี้มีอะไรมั่งตัวนี้หนึ่งมีสองใช่ไหมห้าหกเจ็ดแปดมีหกเจ็ด เอ้ยสี่หกเจ็ดแล้วก็จับเป็นหนึ่งสี่หกหนึ่งเจ็ดนั่นเองหนึ่งเก้าด้วยมีเก้า หนึ่งเก้าอันนี้หนึ่งเก้าด้วยนั่นเอง วิธีการจับทางลัดแบบนี้เนาะไล่จากหนึ่งจากศูนย์ไปถึงเก้านั่นแหละจะถึงจากศูนย์ไปถึงแปดนั่นเอง ไปถึงแปด นั่นเอง ถ้าตัวไหนไม่มีแล้วก็ตัดออกนั่นเอง เมื่อจับคู่แล้วชนกันแล้วก็ได้ตามนี้นะครับ ในการคัดผมจะวัดดวงด้วยกันสูตรแต้มรวมสองตัวบน ในสูตรเด่นสิบหน่วยบนสูตร A ก็แต้มรวมสองตัวบนนะครับในคลิปที่ผ่านมานั่นเองนะครับในคลิปแรกของบน <coughs> เด่นสิบหน่วยบนสูตร A ของเราหนึ่งได้หนึ่งสองสามสี่ห้าเนาะ เด่นหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ จุดไว้นะชุดไหนชนติดหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็จุดไว้เองนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าจุดไว้ตามนี้ แล้วก็แต้มสิบหน่วยบนนะ ชุดไหนบวกกันแล้วได้ศูนย์สองสามแปดเก้าแล้วก็จุดไว้นะ ศูนย์สองสามแปดเก้า ศูนย์สองสามแปดเก้าศูนย์สองสามแปดเก้าศูนย์สองสามแปดเก้า ศูนย์สองสามแปดเก้า ศูนย์สองสามแปดเก้า ศูนย์สองสามแปดเก้าจุดไว้ตามนี้นะครับ จุดไหนมีสองจุดแสดงว่าชน ทุกสูตรในคลิปนี้นั่นเอง สองจุด ชุดเด่น ชนทุกสูตรในคลิปนี้ นั่นเอง ชนสองสูตรนี้แล้วก็ชนสองสูตรนี้ ถ้าสองตัวบน ที่เราคัดมาสองสูตรนี้เข้าและสองสูตรนี้เดินต่อ ชุดสองตัวบนก็จะอยู่ในวงกลมนี้นะครับ ถ้าสี่สูตรนี้ หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรสี่สูตรนี้หลุดสูตรใดสูตรหนึ่ง จะไม่มีในวงกลมนี้นะครับบอกไว้ก่อนเลย เข้าสี่สูตร จึงจะมีในวงกลมนี้ครับสองตัวบนมีแน่นอนหนึ่งชุดถ้าสี่สูตรไม่หลุดนั่นเองนะครับ คลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่สิบเอ็ดแล้วนะครับใครไม่ทันคลิปไหนก็ให้กดที่ชื่อช่องสูตรหวยไทยห้าหกและกดคำว่าวิดีโอจะเห็นคลิปทั้งหมด ไม่ตกข่าวนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่าน จงโชคดีครับ